อ่าอ่าสถุลมณีทางพ่อสารวัตรจัดทำดีจอมทองนะพ่อผันมันมีพ่อผันไม่มีเงินเป็นขันตอนนี้มานี่เนาะมรณะตลอดพระานนากุลนี่นักกุลได้คิดนึ่งวะเอาคิดนึงก็สองทงเนาะเออนักกุลสองทรงก็เขียนเขีย้อาจารัดทำดีเอ้อ ชนาพบาทก็นยืนทงพว้บากินยืนสองธงเนาะากบาินยืนสองทงอาัหน yeah, ึงเวัดธาตุ right ูียงไอ้งนึงเด้อดิว่าเกินยืนให้เด้อออันนี้ผูบาพรโหกับพรนี่ก็สองงนีนวมตนาเด้อสาธุรอยางนัตนากรเจริญพรนัตนาได้เด้อสาธุ บ้านจกิทองรวมจัดก็มีมาเคนนะเด้อสองถงได้อนาสองล้านนี่ถงละล้านนี่อ่ามุทนาเงินสดเด้อกลางเด้อได้ครับตอนน้นำกลางเด้อนะเพราะนภูร์ได้อนาเนี่ยอ่าได้สอง,สองได้คิดหน,<อ>นึ่งกับอนาสองซี่ถงเล่นน้อยเด้อนี่เก็กลางเนาะอ่าอ่าขบักกลมพร้อมเลยแม่เพิ่อนอายเพิ่นบ่เน,นี่ยโดยแม่เพิ่นอ,นอ่าได้อนะได้คิดนึงกับอันนะ ขันขันเน่งบนมุทนาเด้อกลุ่มด yeah ี่เป um ็นอยู่ตรงกลางไม่เอาคนอยู่บ้านห้อยหอยกระพร้อมด้วยไอ้เปนมุทนาสาธุเออแบบนี้แหละ กัสสาวันกัติพันติปกุปปสาจริเยสังโฆสาพังอภาระทางธรรมธาเมพันเตมัญญากาตังคุญังสัมินาอนุโมทิตาพังสัมินากาตังคุญังไมฮังคาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิพันทามิพันเต สาธุพันติมงคลนเวทานคาบุญแะคุบ aja เนยเขมีตาดีบว่าขนาดไหะจิตนี่เขาจะคำพนแห่งจิตแคำนีเขาเอ็นดีนะถ้าคนมีลายซื้อเท่าแล้วลงไปเฝ้าพักเอาลงทงเี้ได้ผมแม่เอาอะไรเอาลงโทษลงเทงทุ่งเลยได้เออเทงทุ่งเลยเนาะเอ๊เวลาเือมเมือฮารโ่นะอาธุนี่ติหน่อยเพื่ออทอนวอนพระนเหนาสาธุสาธุมงคลน้อยทั้งหลายเนาะภายในก็มี กว <C oughs> ่าอาจารย์เด้ภายนอกกออกตัวย,ย,ดยัดโยงมมอคนน้อยกับมีมรรคสัาพุเด็กพุน้อยเพื่อมโหสถมโมทนาหล่อพระพุทธรูปเ, ah, เงินนำรูบาอาจารย์เออบุญส่วนนี้จงมาเนี่ยนำคำสู่ ah, มูอคนน้อยทั้งหล่ไปไปภายหน้าให้ถึงสุขคือพรานิพานเป็นที่แล้วแล้วก็ขาเทินสาธุ<ม>สาธ,สาธุสาธุได้เอ,เอาตั้งใจละครท้อกันเด ញ្ញ a t t a วะดิวาหาปุราปะิปะเถสะขะรันโตสิตัมปะสิตังตมังกิปะเมวะสะเมสันโตสัพเพเนโตสังปะจันโทะนะโส្ัตถามะนิโสติลโส្ัตถาสัพเพตสัพพะโรนสันโตมาเตปนตะนะีติขันธะนาสริสนิจังจตารธัมมวะทันติอยุวโนสุขังภะลังอยันะเมตัญจะสัพพะโรสะมิงมะนะ อาสิณามัตสานีนาสันกุณาริยิกาลานิยามิตัสสตาเมตตาคุณธรรมทุตาอุปเคขาสัพเพสตัสุกีตานโตสัพเพสตาวเวลาโตสัพเพสต้าเพณญาปสันโตสัพเพสตานิฆานโตสัพเพสตาสุขีอัตนังปริยันโตสุขีสุขีโอวคใช้ให้พร้อม ขอออกกับครบาอาจารย์ได้มโนธานารอบพังเงินวันนี้ขอยุญคำนำสู่ครูบาอาจารย์ก็คนมีกบารมีแก่กาออกตัวนี้ยังไปอยู่ดีไม่แห้งซื้อได้ขายดีเด้อ mm hmm. พวกเรายังมโนธนาการเจริญพรนำมโนธานาได้เด้อสาธุ